สวัสดีครับ Camry โฉมผู้นำสวยๆมาอีกแล้วครับ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายครับ Minor Change แล้วครับ ปี 2005 ครับผม รถน้องสาวครับนำมาฝากขายครับ รถบ้านสภาพสวยๆ สดๆ ครับผม นี่ครับ สวยงดงามมากครับ เล่มพร้อมกุญแจรีโมทกุญแจสำรองพร้อมครับ การขับขี่ยอดเยี่ยมระดับน้องๆป้ายแดงครับ ท่านใดมองหาอยู่รีบคว้าเลยนะครับ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ ติดตามชมเลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรถบ้านเราได้ดีเสมอมานะครับ ขณะนี้เรามีผู้ติดตามเกินกว่า 22,000 ท่านแล้วครับผม กราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับ และสิ่งสำคัญที่สุดของรถบ้านเราครับ รถของเราทุกคันครับ สภาพสวยพร้อมใช้ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวครับ และเรามีบริการจัดส่งทั่วไทยด้วยนะครับ สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอุดรรถบ้านครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube และ Line Application ครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยนะครับ เราจะนำรถดีๆ คุณภาพครับๆแน่นๆล้นๆนะครับ มานำเสนอให้กับทุกท่านครับ รถของเราทุกคันครับรับประกันได้เลยครับ สภาพสวยพร้อมใช้ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวครับ และเรามีบริการ Delivery ด้วยนะครับ จัดส่งทั่วไทยไปไหนไปกันครับ โอเคครับมาเลยครับ Camry โฉมผู้นำคันนี้ signature ของรถบ้านเราครับ ที่ขายไปหลายต่อหลายคันมากๆครับ ผมเข้ามาอีกแล้วครับ คันนี้เป็นรถน้องสาวนะฮะ จากกรุงเทพมหานครครับ น้องที่สนิทกันครับนำมาฝากขายครับ ติดตามชมเลยครับ รถสภาพสวยๆเลยครับผม เป็น Toyota Camry ครับ 2.0 E VVTi ครับ ตัวนี้ Minor Change แล้วนะครับ เป็นตัวสุดท้ายครับ ก่อนเปลี่ยนโฉมครับผม ได้ตัว Minor Change แล้วนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ รถบ้านเลยนะฮะ ใช้งานมาน้อยๆเลยครับผม นี่ครับ ปี 2005 ครับ หรือ 2548 ครับ ชมเลยครับนี่ครับ ไฟท้ายจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตัว Minor Change นะฮะ นี่ครับ ไฟท้ายจะเป็นแบบนี้ครับ สุดยอดมากครับ น้องสาวผมใช้งานมาประมาณ 5 ปีฮะ 5 ปีนี่วิ่งไปประมาณ 40,000 กิโลครับ ตอนซื้อไมล์130,000ฮะ ตอนนี้ไมล์170,000ครับผม นี่ครับ รถใช้งานวันละไม่กี่สิบโลนะครับ บางวันก็ไม่ได้ใช้นะฮะ รถคันนี้ฮะ สวยงามมากครับ 2.0 E VVT-i ครับ เครื่องยนต์ประหยัดครับผม แต่ไม่อืดนะครับ วิ่งพุ่งแรงดีแล้วครับ มีคลิปทดลองขับยำทำไว้แล้วเรียบร้อยนะฮะ ติดตามชมไปเรื่อยๆนะครับ ทดลองขับทดสอบทุกระบบให้เรียบร้อยเลยนะครับ บอดี้สวยๆเลยนะครับ บอดี้บางทั้งคันครับ ไม่มีชนหนักนะครับ นี่ครับ อาจจะมีตำหนิมาบ้างครับ ชมกันไปให้จบคลิปนะครับ ผมจะบรรยายให้ชัดเจนเลยนะครับ ชัดเจนตรงทุกประเด็นฮะสไตล์อุดรรถบ้านครับ สีสันผมไม่ได้เก็บครับ รถมาสภาพเดิมๆแบบนี้ครับ ผมแค่มาทำความสะอาดทำสปานะฮะ นี่ครับ อาจจะมีสะเก็ดหินบ้างเล็กๆน้อยๆครับ สีสวยทั้งคันฮะ โดยรวมแล้วสภาพสีอยู่ในเกณฑ์ราวๆ 90% ครับ มีตำหนิมีสะเก็ดหินบ้างเล็กๆน้อยๆครับ นี่ครับ สภาพสวยๆเลยครับ ถ้ามองกันจริงๆแล้วระยะ 2-3 เมตรนี่แทบไม่เห็นริ้วรอยใดทั้งสิ้นนะครับ บอกได้เลยครับ สวยงามกิ๊บๆครับผมดูแลมาอย่างดีครับ ชมสภาพยางสักนิดนะครับ นี่ครับ ยางสภาพสวยๆเลยนะครับผมนี่ครับล้อแม็กเดิมๆเลยครับ นี่ฮะแม็กตัวสุดท้ายจะเป็นลายนี้นะครับแม็กเดิมๆคู่ตัวครับ ยางนะฮะนี่ครับ ดอกสวยๆเลยครับ ปี 2018 ครับผมนี่ครับ ใช้ไปเลยครับ ยาวๆครับผม สวยพร้อมมากครับคันนี้ครับน่าใช้ในราคาเบาๆเลยนะครับ โอเคครับ ติดตามชมกันต่อครับ มาชมความงดงามในห้องโดยสารกันเลยนะครับ สวยสดงดงามมากๆเลยครับคันนี้ครับ เป็น 2.0e ที่เป็นรุ่นพิเศษครับ เป็นตัวพิเศษมีลายไม้มาพร้อมเลยนะครับนี่ครับ มีลายไม้เบาะหนังมาอย่างเรียบร้อยเลยครับ ถ้าเป็นตัวธรรมดานี่จะไม่มีลายไม้นะครับ แล้วก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ เลขไมล์ครับผมคันนี้ครับ วิ่งมาเพียง 170,000 กิโลครับผมว้าวๆเลยครับ รถใช้งานมาไม่หนักเลยนะครับ อยู่กับน้องผมนี่ก็ใช้มาไม่เยอะครับผมนี่ครับ สภาพสวยๆเลยนะครับแอร์แบ็กคู่เบรก ABS ครับ ลายไม้เบาะหนังทั้งคันครับ นี่ครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ไม่มีโทรมเลยนะครับผมชมเลยครับ ภายในเรียบร้อย สวยงามสุดๆครับผม เบาะนี่เรียกได้ว่าไม่มีช้ำเลยนะครับนี่ครับ ผู้หญิงตัวเล็กๆ เป็นคนใช้งานนะครับนี่ครับ สวยสุดๆเลยครับ สภาพใสๆแบบนี้เลยครับ นี่ครับ สวยงามจริงๆฮะรถคันนี้ครับ เวลาผมไปกรุงเทพผมก็ได้ใช้อยู่บ้างเหมือนกันนะครับคันนี้ครับผม นี่ครับ สภาพสวยๆเลยครับนี่ครับแอร์แบ็กฝั่งซ้ายนะครับ เครื่องส่งเครื่องเสียงเดิมๆครับ ลายไม้นี่ครับ แอร์ออโต้ดิจิตอลครับ จอใหญ่เลยนะครับ นี่ครับแอร์เย็นเลยนะครับผม เพลงเพราะเครื่องเสียงเดิมๆฮะนี่ชมหัวเกียร์แป้นเกียร์แบบชัดๆเลยฮะ สวยสดงดงามมากเลยครับผม สภาพแบบนี้ครับ หาไม่ได้ง่ายๆเลยนะครับรับรองเลยครับ ที่น้องสาวขายก็เพราะว่าเปลี่ยนรถครับไปออกรถคันใหม่ครับก็เลยต้องขายคันเก่าครับ รถไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นครับใช้งานปกติได้ทุกวันเลยนะครับ สุดยอดมากครับ สวยงามสะอาดสะอ้านครับโอเคครับติดตามชมกันต่อครับ เปิดประตูกันเลย ประตูสวยงามเลยนะครับหนักแน่นไม่หลวมไม่ตกเลยครับผม ทดสอบกระจกไฟฟ้าก่อนเลยนะครับ นี่ครับ ใช้งานได้ครับผมปกติหมดเลยครับ รายงานรีวิวกันแบบชัดๆครับผม นี่ครับ ใช้งานได้ครบถ้วนทุกสิ่งทุกอย่างครับ นี่พับกระจกครับ ใช้งานได้ครบถ้วนทุกสิ่งทุกอย่างครับผม นี่ครับ พวงมาลัยนี่ครับสวยๆเดิมๆครับนี่ครับ จะมีรอยลักษณะแบบนี้ครับเรื่องปกติเลยนะครับถือว่าสวยมากๆแล้วครับลองเทียบดูกับคันอื่นได้เลยครับ สภาพแบบนี้นี่ งดงามเลยครับ ชมกันชัดๆครับ รายงานกันแบบชัดๆภายในคันนี้สวยโดดเด่นมากเลยนะครับ นี่ครับ ไม่โทรมสักนิดเลยนะครับผม โอ้ว้าวเลยครับ นี่ครับ สุดยอดจริงฮะ หรูหราน่าใช้ในราคาเบาๆเลยนะครับ สุดยอดครับ ไม่รู้จะบรรยายอะไรฮะให้ภาพบรรยายไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ มันพูดคำว่าสวยเยอะก็จะดูไม่รู้ จะบรรยายยังไงฮะเอาเป็นว่าชมเอานะครับผมนี่ครับ แอร์หลังนะครับเย็นฉ่ำทั้งคันครับ ชมเลยฮะ เบาะหลงเบาะหลัง กริบกริบ สวยงามมากครับ โอเคครับติดตามชมกันต่อครับ สภาพสีอาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับนี่ครับ นี่ครับ ไม่ได้เก็บสีเลยนะครับรถเดิมๆครับผม ขายกันแบบสภาพแบบนี้ครับสดๆครับรถบ้านๆครับ คอนโซลนี่สวยเลยนะครับผม นี่ฮะ ว้าวๆเลยนะครับ ลายไม้สวยงามนี่ฮะ สวยเรียบร้อยมากครับ น็อตเนิร์ดนี่เดิมๆเลยนะครับประตูครับ ชมกันแบบชัดๆซูมๆเลยครับอุดรรถบ้านครับ มีม่านหลังด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวมาเกาะตรงนี้ได้นะครับมีที่เกาะนะฮะ หรูหราน่าใช้ครับผม รถล้านกว่าบาทนะครับ มานำเสนอแค่แสนกว่าครับผม สะอาดสะอ้านสุดๆครับ สวยงามมากครับ โอเคครับติดตามชมกันต่อครับ ชมมุมมองด้านท้ายกันเลยครับนี่ครับ minor change นี่ไฟท้ายจะเป็นแบบนี้นะครับดูให้ดีเลยนะครับผมนี่ครับ ไฟท้ายสวยงามครับใสๆครับ body นี้นี่ออกมาปีแรกปี 2002 ครับส่วนคันนี้เป็นปี 2005 ครับ ตัวสุดท้ายของโฉมนี้เลยครับก่อนจะเปลี่ยนโฉมนะครับอ๋อเลขทะเบียนนะครับท่านใดอยากใช้ป้ายกรุงเทพอยากใช้เลขนี้อยู่บอกได้ครับผมจัดการโอนเป็นชื่อท่านได้ครับไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนนะฮะถ้าอยากได้ป้ายนี้บอกเลยครับเดี๋ยวจัดการให้ครับไม่ใช่ปัญหาครับ เปิดท้ายเลยครับผมนี่ครับ ห้องท้ายสวยเดิมเลยนะครับผมนี่ครับชมเลยครับ นี่ฮะ ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมนะฮะ ท้ายเดิมๆครับนี่ครับบางๆครับผม นี่ครับ ชมเลยฮะฝากระโปรงอะไรเดิมหมดครับผม ห้องท้ายสะอาดสะอ้านกว้างขวางครับ นี่ครับ นี่ยางอะไหล่พร้อมครับ สวยงามมากครับผม รถเดิมๆครับใช้น้ำมันล้วนนะครับคันนี้ครับไม่เคยติดแก๊สนะครับ ว้าวๆเลยครับผม สวยๆสดๆฮะใช้งานมาน้อยๆเลยครับคันนี้ครับโอเคครับติดตามชมกันต่อครับ ภาษีครับผมเดือนมกราปีหน้าครับปี65เลยครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ มาชมหน้าตาเลยครับความหล่อของรถคันนี้ครับ ชมเลยครับ หล่อเหลาเลยนะครับผม รถคันนี้ครับมีตำหนินะครับ มีตำหนิมาเล็กน้อยฮะ น้องสาวผมรถไหลนะครับไปแตะท้ายคันหน้านะครับ มีการเคลมนะฮะซ่อมศูนย์เลยนะครับทำมาอย่างเรียบร้อยเลยนะครับผมจะรายงานให้ชัดๆเลยนะฮะฟังให้ดีเลยนะครับ ไฟหน้านี่เปลี่ยนมาใหม่นะฮะ นี่ไฟหน้าดวงนี้ใหม่ครับ ของศูนย์แท้เลยนะครับ Toyota ครับผมนี่ครับ อะไหล่แท้นะครับซ่อมศูนย์ครับทำสีบริเวณด้านหน้ามาครับนี่ครับ ไม่หนักนะครับรูทุกรูยังกลมอยู่เลยนะฮะนี่ครับมีการเก็บสีมาครับศูนย์ทำมาให้อย่างสวยเลยนะครับ รูกลมทุกรูเลยครับถ้ายับแล้วมันจะไม่เป็นลักษณะนี้นะฮะ บางๆเลยครับ ทำมาเกิดเหตุมาเมื่อ3 ปีก่อนแล้วนะฮะถ้าหนานี่ทุกพวกคานพวกอะไรนี่มันจะแตกแล้วนะครับอันนี้ไม่มีรอยแตกเลยนะครับ นี่ฮะเก็บสีบริเวณคานหน้ามาครับ ส่วนสองฝั่งซ้ายขวานี่เดิมๆฮะไม่ได้ทำสีอะไรเลยนะครับ นี่เพจเดิมๆครับไม่เคยแกะเลยนะครับ นี่ฮะหัวโช้คเดิมหมดครับผม นี่ครับทั้งสองฝั่งครับ ไม่ได้ทำสีนะครับ ซ้ายขวาซอกด้านในนี่เดิมๆหมดเลยครับ นี่ฮะรายงานกันแบบชัดเจนนะครับ ถ้าไม่บอกนี่บางท่านอาจจะไม่รู้เลยนะครับนะฮะผมต้องรายงานให้ชัดๆครับผม นะฮะเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับฝากระโปรงนี่ฮะบางหมดเลยนะครับ นี่ฮะรอยอาร์คอะไรยังอยู่ครบฮะเคาะดูเลยฮะบางๆฮะไม่มีจุดใดหนาเลยนะครับ รถทำมาดีมากครับทำศูนย์มาเลยอย่างดีครับผม นี่ฮะห้องเครื่องนะฮะให้ดูกันชัดๆแบบนี้เลยครับ เครื่องยนต์นี่ฮะ 2,000 cc VVTi ครับฟังเสียงเครื่องเลยครับ เสียงเครื่องยนต์เดินเบาปกติมากครับนะฮะไม่มีสะดุดไม่มีกระตุกไม่มีกระอุกกระอักนะครับ นี่ครับ การขับขี่ยอดเยี่ยมครับระดับน้องๆป้ายแดงครับ รับรองได้เลยครับเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์สุดๆครับผม รถใช้งานปกติทุกสิ่งทุกอย่างครับ นี่ฮะ น้องสาวนำมาฝากขายเพราะว่าซื้อรถคันใหม่ครับไม่มีเหตุผลเรื่องปัญหาเรื่องของตัวรถนะครับรับรองได้ครับ สวยงามน่าใช้ครับในราคาเบาๆเลยครับ รถคันนี้ครับ ผมได้ทำคลิปทดลองการขับขี่ไว้ด้วยนะฮะอย่าเพิ่งไปไหนครับติดตามชมกันต่อนะฮะ รถคันนี้ครับท่านใดสนใจ ติดต่อมาได้ครับตามหมายเลขด้านล่างครับเรามีบริการจัดส่งทั่วไทยเช่นเดิมครับ โอเคครับติดตามชมกันต่อเลยครับ ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีครับผู้บริหารโรงแรมสยามแกรนด์อุดรธานีครับตั้งอยู่บริเวณแยกทางออกอุดรสกลครับห้องพักสวยงามกว้างขวางสะอาดสะอ้านครับน่าอยู่มาก ห้องประชุมขนาดใหญ่คลับเฮาส์ฟิตเนสสระว่ายน้ำ มาพักผ่อนกันได้ครับท่านใดมาอุดรธานีก็แนะนำให้มาพักที่นี่ได้เลยครับผม มาทดลองขับกันเลยครับนี่กุญแจรีโมทแบบพับนะครับผมนี่ครับมีมาครบถ้วนเลยครับ2ชุดครับพร้อมกุญแจสำรองนะครับ เปิดรถกันเลยฮะ โอ้น้ำแอร์นี่ระบายดีแล้วครับ ผมถ่ายจอดรถถ่ายทำคลิปมาประมาณชั่วโมงเศษๆครับ ปกติทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะฮะ นี่ครับ เสียบกุญแจครับผม เปิดไฟออนครับ สตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยครับสตาร์ทติดง่ายเลยครับผม นี่ครับ Airbag ABS ครับเดี๋ยวผมปิดประตูครับ ไม่มีไฟอะไรแปลกปลอมโชว์เลยนะครับนี่ครับ ชมแบบชัดๆเลยนะฮะ ความร้อนนิ่งๆเลยนะฮะจอดติดเครื่องยนต์มาประมาณชั่วโมงเศษๆนะฮะ นี่ครับ เวลาถ่ายทำคลิปก็จะใช้เวลานิดนึงฮะเพื่อความละเอียดครบถ้วนนะครับเปิดแอร์กันเลยครับผมนี่ครับ กดปุ่มออโต้เลยฮะ นี่นะครับทำงานตามอุณหภูมิที่ตั้งไว้เลยนะครับ นี่ฮะตั้งอุณหภูมิตรงนี้นะครับนี่ฮะ กดเลือกขึ้นลงได้ฮะ แต่ถ้าจะเลือกแรงลมเองก็ปุ่มนี้นะครับนี่ครับ เครื่องเสียงนี่ฮะ Toyota มาเดิมๆจากศูนย์เลยนะครับผม ยุคคลาสสิกเลยนะครับ นะฮะ เอาละฮะ เดี๋ยวเข้าเกียร์กันเลยครับผม นี่ครับ ผมจะเลือกเกียร์นะฮะเลื่อนเกียร์ครับจากเกียร์ P เป็นเกียร์ R ครับ อ๋อจับนุ่มนวลมากนะครับ ไม่มีกระตุกไม่มีกระชากนะครับเกียร์ถอยหลังนะครับไม่มีการรอครับ ไม่ว่าจะเครื่องเย็นเครื่องร้อนนะครับ จับดีปกติครับออกตัวได้เลยครับถอยหลังครับผม เกียร์ว่างครับ ต่อมาเกียร์ดีครับ จับนุ่มนวลมากครับนะครับ ทนทานครับเกียร์ Toyota ไม่ค่อยเจอปัญหาครับ ปกติทุกสิ่งทุกอย่างฮะรถคันนี้สมบูรณ์เลยนะฮะ นี่ครับผมออกตัวแล้วนะฮะ ไปทดลองขับกันครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบช่วงล่างกันเลยครับ เลี้ยวสุดๆนะฮะเลี้ยวเป็นวงกลมครับเริ่มจากซ้ายสุดเลยนะครับ เดี๋ยวผมเบาปิดเครื่องเสียงดีกว่า จะได้ฟังฮะนี่ครับซ้ายสุดๆครับ หมุนเป็นวงกลมครับ ไม่มีเสียงเพลาขับนะครับแก๊ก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 ไม่มีเลยนะครับผม ช่วงล่างเนี้ยบนะฮะ ซ้ายสุดนะฮะแล้วก็ขวาสุดครับ สุดๆครับ นี่ฮะขวาสุดครับผม ทดสอบให้เห็นกันเลยครับ ช่วงล่างแน่นตึบครับ นุ่มนวลไม่มีเสียงอะไรผิดปกติครับ ลูกหม่งลูกหมากบูททุกตัวครับสมบูรณ์ฮะ เพลาของเพลาขับไม่มีเสียงเลยนะครับเงียบกริบครับ ห้องโดยสารเก็บเสียงดีมากครับผม นี่ครับ น่าใช้มากๆฮะรถคันนี้ครับ โอเคฮะเดี๋ยวเราถนนใหญ่กันครับเดี๋ยวผมรัดเข็มขัดนิดนึงนะฮะไปทดลองขับกันเลยครับ เอาละครับไปกันเลยออกตัวเกียร์1เกียร์2เกียร์3นุ่มมากเลยครับ ออกตัวดีไม่มีอืดเลยครับผม เกียร์4อัตโนมัติ4 speed นะครับ ออกตัวดีไม่อึดอัดครับผม 2,000 cc VVT-i ตัวนี้ บอกเลยครับ ตอบสนองได้ดีเลยนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ใช้ใน Toyota Wish ด้วยครับ การตอบสนองดีสั่งได้ครับ อัตราเร่งดีทันใจครับสมตัวครับผม ไม่มีอืดแต่อย่างใดเลยนะครับรับรองได้เลยครับ ถึงแม้จะเป็นรองเครื่อง 2.4 นิดหน่อยครับแต่ถ้าไม่แข่งกระชากแข่งกันแล้วเนี่ยไม่รู้สึกนะฮะถึงความแตกต่างครับบอกได้เลยครับ รถตัวนี้เราขายไปเยอะมากๆเลยนะครับผม ทั้ง2ตัวเลยนะฮะทั้ง 2.0 และ 2.4 นะครับ คันนี้จะได้ความประหยัดกว่าครับผมนะฮะ ขับดีมากๆครับนุ่มนวลครับเกียร์ไหลลื่นดีทุกเกียร์ครับ รันดีครับ1 2 3 4การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลครับผม เกียร์ต่อเกียร์ไหลลื่นดีหมดครับสมบูรณ์มากๆครับ ช่วงล่างนุ่มนวลครับแน่นทุกอนูครับ ไม่มีการหลวมไม่มีเสียงหลวมไม่มีการไหลเลื้อยใดทั้งสิ้นครับ ขับดีเยี่ยมมากๆครับช่วงลงช่วงล่าง เครื่องยนต์ดีพุ่งแรงครับ เกียร์ไหลดีเลยนะครับผม สุดยอดมากครับราคาเบาๆจริงครับคันนี้ครับ นี่ฮะ นุ่มมากครับเดี๋ยวผมกด kick down ให้ดูเลยนะฮะจะกดคันเร่งจมเลยนะครับ kick down ครับนี่ครับ ผม kick down แล้วครับ เกียร์จะทดลงมาเหลือเกียร์3นะฮะเวลาเร่งแซงครับผมนี่ครับ kick down แล้วฮะ เมื่อแซงเสร็จก็เป็นเกียร์4ครับ kick down ใช้งานได้ปกติทุกสิ่งทุกอย่างครับ เร่งดีสั่งได้ใช้ได้เลยครับผม ตัวนี้น่าใช้ครับ ได้ความประหยัดด้วยครับผม เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์สุดๆครับ ขับดีแอร์เย็นเพลงเพราะ เครื่องส่งเครื่องเสียงเดิมๆฮะรถได้ความสดแนวเดิมๆเลยนะฮะ นี่ลายมงลายไม้อะไร ดีหมดครับแอร์ออโต้เย็นฉ่ำทั้งคันครับ เยี่ยมมากๆครับรถคันนี้ น้องผมดูแลมาดีสุดๆเลยนะครับแล้วก็ใช้น้อยไม่ได้วิ่งเยอะเลยครับ ใช้ในกรุงเทพ วิ่งวันละไม่กี่สิบโลเองครับบางวันก็ไม่ได้ใช้นะครับ นะฮะ โอเคครับ ท่านใดสนใจรถคันนี้ครับ ติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับผมเรามีบริการจัดส่งทั่วไทยเช่นเดิมครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวครับ การันตีเลยครับ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามอุดรรถบ้านของเราด้วยดีเสมอมานะครับ ขณะนี้เรามีผู้ติดตามเกินกว่า 22,000 ท่านแล้วครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยครับ และสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ท่านสามารถกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเราครับผม